สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Bob Bunny Channel นะครับ อ่ะก็ ตอนนี้เราก็มาอัปเดตเซิร์ฟ หกร้อยห้าสิบห้า กันบ้างนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปเลยนะ ที่ผมไม่ค่อยอัปเดตเนี่ยก็เพราะว่ามันยังไม่มีอะไรให้อัพจริงๆนะ แล้วซึ่งผมก็ไม่รู้จะอัพอะไรเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้มันยัง ไม่มีกิจกรรมแบบ ว้าวๆนะ จริงๆมันก็มีโจโฉกับอ่า กิจสัตว์เข้ามาแล้วนะ แปลงร่างก็มาแล้วนะตอนนี้ ซึ่งผมก็ยังเกลืออยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่นะมีอยู่แค่ สามสิบเก้า ใบเองนะ เพราะว่าผมมัน ค่อนข้างเกลือ เกลือเกลือ เกลือจนเค็มปีไปหมดแล้วนะ อ่ะ ตัวผมเนี่ยก็ตอนนี้ก็มี เหมือนเดิมนะ เลเวล แปดสิบ นะครับ ตอนนี้ก็บวก แปด ทุกตัวแล้วนะ ก็จะมีม้าเฉียวนะ ม้าเฉียวก็ทำแดงขั้นหนึ่งไปแล้วนะ แล้วก็ฮองตงผมทำเป็นแดง ขั้นสองแล้วนะครับ ของแดงก็มีสองชิ้นแล้วนะ ส่วนโนวาเนี่ยก็มีทั้งหมด ห้า ชิ้นนะ สำหรับตัวหลักก็ยังขาดตัวหมวกอยู่นะครับตอนนี้ ก็ หลักๆก็ประมาณนี้นะ กลผมก็เปิดประมาณนี้นะ มีอยู่แค่สองกลเองนะตอนนี้ แปรเปลี่ยนก็ยังขาดอีกสองตัวนะครับ ถึงจะเปิดได้ อ่ากองทุนพวกนี้ก็ ผ่านหมดแล้วนะครับ อ่านี่ก็เป็นกิจกรรม หอหยกคิวทองเนาะ ก็แต้มประมาณนี้นะ โอ้โห ผมลืมล็อกอินไปหลายวันเลยนะเนี่ย ดีนะที่เข้ามาดูก่อนไม่งั้นแย่เลยนะฮะ เกือบพลาดแล้ว เกือบพลาดแล้ว ก็ดูแล้วยังไม่มีอะไรนะ มาเราพามาชม อ่าตอนนี้เลเวลสูงสุดก็อยู่ที่ แปดสิบห้า นะครับ ไหนลองดูพลังซิ อ่า ก็คุณไกรถก็นำริ้วเลยนะฮะ อืม เรามาดูของเขาก่อนดีกว่านะ อืม ตอนนี้เหมือนหิน ของแร่ๆก็ยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ นี่เดี๋ยวเราลองดูคนอื่นนะ อ่ะ ดูถุงกับเขาก่อนนะ เกือบลืมเลย อ๋อ หลักๆก็ประมาณนี้นะ เราลองส่องสักห้าคนนะ โอ้ นี่ลง ทีมห้าเลยเหรอ อืม นี่เขาลงทีมห้าเลยนะ ของแร่ๆก็ยังน่าจะยังไม่ค่อยออกนะผมว่านะ ใช่นะ น่ะก็ประมาณนี้นะ หกห้าห้า มันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ตอนนี้คือมันก็ ยังต้องรอกิจกรรมต่างๆเข้ามานะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะ อัปเดตอะไรให้ดูอีกนะ ตอนนี้ก็คือได้แต่เล่นแบบแพทเทิร์นเดิมๆนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะ อืม จริงๆเนี่ยก็ ผมก็กะว่าไว้มันมีอะไรแบบว้าวๆผมก็จะอัปเดตอยู่นะ ตอนนี้ก็คือยังไม่มีอะไรเลยนะ ก็คือยัง เรื่อยๆเรื่อยเปื่อยนะ แต่เดี๋ยวรู้สึกว่าเหมือนอีกไม่กี่วันเนี่ยจะ มีประลองข้ามเซิร์ฟนะ เหมือนข้ามเซิร์ฟจะเข้าแล้วนะ เดี๋ยวผมลองเช็คแป๊บหนึ่งนะฮะ วันนี้มันวัน วันเสาร์นะ แล้วนี่มันก็จะเปิดวันจันทร์นะฮะ ผมว่าสัปดาห์หน้าน่าจะมีนะ ประลองข้ามเซิร์ฟนะ ยังไงเดี๋ยวลองดูอีกทีนะ ถ้ามีเนี่ยเดี๋ยวผมมาอัปเดตนะครับ เพราะว่าอันนี้น่าจะมันแน่นอนนะ ประลองข้ามเซิร์ฟเนี่ย อ่ะก็ จริงๆเนี่ย คลิปนี้นี่ก็ผมก็จะมีตัวละครมา รีวิวเช่นเดิมนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครยอดนิยมอีกแล้วนะ แต่ จะเป็นตัวอะไรเนี่ย เพื่อนๆอาจจะเห็นตั้งแต่หน้าปกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอสลับตัว ไปอยู่เซิร์ฟหลักสักครู่นะครับ
Two thousand years later.
เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เซิร์ฟหลักแล้วนะ โอ้ ก็ไม่เซอร์ไพรส์เลยนะ ผมก็ลืมปรับทีมไปก่อนนะ โผล่มาเพื่อนก็เห็นแล้วนะครับ ว่ามันคือตัวอะไรนะ นี่นะครับ นั่นก็คือเตียวเลี้ยวนั่นเองนะครับ ผมอาเลี้ยวนะอาเลี้ยว อ่าอาเลี้ยวรอบนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครไม่ระวังหลังอาเลี้ยวเนี่ย อาเลี้ยวบอกหลังขาดนะครับ อ่าแซวเล่นนะแซวเล่นนะ ก็เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักตัวละครเตียวเลี้ยวกันก่อนนะ ก็นี่ก็จะเป็นเตียวเลี้ยวส้มนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู skill ตอนเป็นเตียวเลี้ยวแดงเลยนะ ดีกว่าเยอะนะฮะ ก็เตียวเลี้ยวนี่จะสร้าง damage กายภาพนะครับผม ถ้าเกิดตีธรรมดาเนี่ยก็สร้าง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ ส่วนถ้าเกิดว่าอ่าเตียวเลี้ยวเนี่ยมันมีการโจมตีเป็นคู่ประสานกับเตียวครับนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีคู่ประสานเนี่ยมันก็จะสร้าง damage กายภาพ หนึ่งร้อยหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะแก่ศัตรูแถวหลังนะ อ่า ส่วนตีธรรมดาเนี่ยก็เป็นศัตรูแนวตรงนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่ประสานโจมตีเนี่ยก็จะสร้าง damage กายภาพ หนึ่งร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้แก่ศัตรูแถวหลังนะ เตียวเลี้ยวเนี่ยข้อเสียมันคืออย่างเดียวนะ คือมันตีแถวหลังนะ มันจะคล้ายๆกับซุนเซ็กนะ แล้วมันทำให้เราเนี่ยโดนดักทางได้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปตีติดแท้งแล้วตีแท้งไม่ตายเนี่ยก็คือจบเลยนะ ไปไหนไม่ได้เลยนะ แต่ถ้าไม่มีแท้งเนี่ยคือกินหมูเลยนะ คือยังไงก็หายนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองให้ดูนะ ก็ status พิเศษเนี่ยก็ตอนบวกห้านะ skill สร้าง damage เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราสังหารเป้าหมายได้เนี่ย damage จะลดออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะสร้าง damage แก่เป้าหมายโจมตีที่มีเลือดสูงสุดนะครับ อืม ก็ใช้ได้นะ ส่วนตอนบวกแปดเนี่ย หลังจากที่ไล่ skill เสร็จนะ จะเพิ่มโจมตีทั่วไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็โจมตีทั่วไปครั้งนี้เนี่ย สามารถสร้าง damage เอช พี สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายเป็นพิเศษได้ด้วยนะ อื้อหือ ส่วนตอนบวกสิบเนี่ย ทุกครั้งที่สังหารเป้าหมายได้นะครับ อ่า ย้ำว่าด้วย damage ตรงนะ damage ของตนเองเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ สามารถทับซ้อนได้ด้วยนะ โอ้โห แล้วไม่บอกนะว่าทับซ้อนได้กี่ครั้งนะครับ ถ้าสังหารได้สามตัวนี่ก็ สิบหกคูณสามก็ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ โอ้โห เยอะมากเลยนะ มีผลต่อเนื่องจนกว่าการต่อสู้จะสิ้นสุดด้วยนะ เมื่อโจมตีเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้น อืม เพิ่มขึ้นยังไงอะ อ่า มีวงเล็บนะครับ ขุนพลวุยก๊กคนอื่นที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย แต่ละคนจะช่วยเพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โห นอกจากฆ่าแล้วยังได้ damage จากเพื่อนตัวเองอีกด้วยนะ โอ้ เตียวเลี้ยวมันสุดยอดจริงๆนะ แล้วก็บวก สิบสอง เนี่ย skill สร้าง damage เพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอฟเฟกต์สัตตาก็แค่ฟื้นฟูโทสะนะ ไม่มีอะไรมากนะ ไป เรามาอยู่กันที่สมบัติกันดีกว่านะ สมบัติเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้ใส่เป็นบวกค่าฮิตนะครับสำหรับเตียวเลี้ยวนะ ส่วนใครที่จะลองเล่นค่าคีเนี่ยก็เป็นสูตรเดิมนะ เหมือนทั้งฮองตงทั้งกวนอูที่ผมลงไปเลยนะ ก็แนะนำว่าเป็นฮิตนะครับ เพราะว่าก๊กวุยเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตนะ ค่าฮิตมันจะน้อยมากๆเลยนะ ไม่รู้ทำไมนะ คือตีแล้วติดหลบหลีกบ่อยมากนะครับ ช่วงที่ผมเล่นแรกๆนะ อ่า ถุงก็มีเจ็ดสังหารนะ อ่า พวกถุงพวกหินเนี่ยเดี๋ยวมาดูอันที่ผมใส่เลยก็ได้นะ เพราะว่ายังไงมันก็คล้ายๆกันอยู่แล้วนะครับ มา อ่า นี่ก็เป็นกลศึกที่ผมใช้อยู่เมื่อกี้นะ จริงๆก็ถ้าใส่อย่างนี้ก็จะดีกว่านะครับ มันจะได้ถึกนะ มาดูกันนะครับ เนื่องจากว่าเตียวเลี้ยวเนี่ยเป็นตัวที่ใช้ skill เนาะ เราก็จะใส่เพิ่ม damage นะครับ ล้วนๆเลยนะ ตรงนี้ก็มีบ้าเลือดก็ดีนะครับ บ้าเลือดอาถรรพ์นะ สิ่งที่ผมแนะนำนะ แต่ถ้าไม่มีก็มีอะไรก็ใส่ๆไปก่อนก็ได้นะครับ อย่างสังหารเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าผมไม่ได้มีตัวทำเอฟเฟกต์นะ มันงงเงียบเน็บเนี่ย แต่ถ้ามีเนี่ย damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เยอะนะฮะ แต่ว่าร่วมใจเนี่ยโอเค อันนี้ได้ใช้อยู่นะ ผมก็จะแนะนำเฉพาะแค่หินที่เป็นสาย damage นะ ส่วนหินพวกหินเต่า หินเสือ หินหงส์เนี่ย ก็เพื่อนๆต้องไปเอา adapt ดูนะว่าศัตรูที่เราเจอเนี่ย หรือทีมตรงข้ามที่เราเจอเนี่ย เราควรจะทำทีมยังไงไปสู้กับเขานะ ส่วนสมบัติก็ผมก็ใส่แบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครใส่ฮิตเนี่ย ตรงนี้ก็ผมก็แนะนำว่าก็ใส่แบบนี้ดีกว่านะ ที่จริงนะ ผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์กว่านะ โอเค ม้าก็นี่นะ ตึบ อันอูตี้นะ ส่วนพันธนาการที่ผมใส่เนี่ย นี่เลยนะครับ ก็จะเว้นช่องเลือดไว้เหมือนเดิมแล้วว่าผมไม่ค่อยสนใจตรงเลือดเยอะนะ ก็นี่นะครับ ใส่ damage บวกครบเลยนะ โอเค ในเกมนี้ที่ผมจะลองก็จะลองทำพยายามทำเป็นทีมสี่นะ ซึ่งพอผมจะทำทีมสี่เนี่ยผมว่ามันก็ มันจะใช้แค่นี่นะ ตัวหลักใช่ไหม แล้วก็ตัวเลี้ยวนะครับ ตัวแท้ง ตัวบัฟนี่นะ อืม ผมก็จะเอาจริงๆอยากจะเอา ไทสูจู้ออกนะ แต่ผมขอไม่เอาออกแล้วกันนะ เพราะว่า ของไทสูจู้ก็ไม่ได้โหดนะครับ ผมก็ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเยอะเลยนะ เพราะจริงๆเซตนี้เป็นเซตที่ใส่กับไทสูจู้อยู่นะครับ แล้วก็เอาเตียวเลี้ยวมาลงแทนนะ ก็ผมขอไม่เปลี่ยนแล้วกันนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่านะ อ่า เกือบลืมถุง ถุงผมก็จะใส่เป็น ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เนื่องจากว่าที่ใส่ถุงจูลงเนี่ย เพราะว่าเตียวเลี้ยวเนี่ยมี อ่า skill ไล่โจมตีเนาะ มันจะได้ติดขีนะครับ เพราะว่าถุงจูลงเนี่ยตีธรรมดามันติดขีแน่นอนนะครับ ถุงสำคัญก็มีเจ็ดสังหารนะ ก็เตียนอุยป่าละโมบนะ ทั่วไปเลยนะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นถุงทั่วไปที่ผมแนะนำสำหรับถุงทองแล้วนะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ เราไปลองดูดีกว่าว่าเตียวเลี้ยวเนี่ยมันจะหลังขาดจริงหรือเปล่านะ โอ้โห ทำไมเขาได้ขนนกกันเยอะจังนะ ผมเห็นเดี๋ยวแดง เดี๋ยวส้ม เดี๋ยวแดง เดี๋ยวส้มนะฮะ ส่วนผมน่ะเหรอ เศษดุนทั้งดุนนะครับผม ไม่มีอะไรเลย มา เรามาลองจากตัวพลังน้อยกันก่อนนะ ลองกับใครดี นี่ดีกว่านะ มา ลองเตียวเลี้ยวกันหน่อยนะ เตียวเลี้ยวกินคนเดียวนะครับงานนี้ อือหือ แรงจนมองไม่ทันเลยนะฮะ ก็เซตนี้ก็เป็นเซตที่ผมแนะนำนะครับ ในช่วง end game หรือช่วงท้ายเกมสำหรับคนที่ยังเล่นเตียวเลี้ยวอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่ได้อยู่ในช่วงท้ายเกมนะ อยู่ในช่วงแบบ เริ่มจะเข้าท้ายเกมนะ ก็ เราใส่เป็นไหวพริบเป็นเลิศก็ได้นะ นี่ครับ ผมก็แนะนำหน้าตากลเป็นแบบนี้เลยนะ สำหรับเตียวเลี้ยวนะ ส่วนของทองพวกนี้จริงๆอ่ะสายฟรีก็ทำได้สบายนะครับ แต่แค่อาจจะ ใช้เวลาหน่อยนะ เพราะว่ามันทำได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่มีของต้องเสียเงินนะ มันก็เป็นของที่มีแจกมีประมูลในเกมนั้นเลยนะครับ เซตที่ใส่แบบนี้นะ เว้นไอ้เก้าเมคานี่นะครับ ก็ มันก็จะเป็นนะเซตแบบนี้นะ หนึ่งเซตนะ ผมว่าเพื่อนๆที่เล่นมาท้ายเกมเนี่ยสายฟรีนะ ยังไงก็ทำได้นะครับ ส่วนตัวละครที่ผมแนะนำสำหรับทีมสีนะ ก็ เตียวเลี้ยวหนึ่งตัวนะครับ เตียวครับนี่ขาดไม่ได้อยู่แล้วนะ อีกตัวนึงเนี่ยผมแนะนำเป็นแฮหัวตุ้นนะ ก็คือเราจะแปลงเป็น แฮหัวตุ้นก็ได้นะ หรือจะลงแฮหัวตุ้นตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็แนะนำว่าให้ติดซุนฮกมาอีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็ เป็น full team บุยแบบนี้ก็คือจบเลยนะครับ เล่นได้ยาวๆนะ ขอแค่ ถึกๆหน่อยนะ แต่ถ้าใครเติมบ้างนิดหน่อยเนี่ย พอแบบอยากเติมเล่นตัวฮั่นนะ แต่ก็ยังอยากเล่นเตียวเลี้ยวนะครับ ก็แนะนำใช้เป็นเคาทูแบบนี้เลยนะ จบแน่นอนนะคะเคาทูก็คือ ใช้ได้ยาวๆนะครับ ผมก็สลับตัวก่อนนะ คือผมไม่ค่อยมีตัวละครแบบว่า ของวุยสักเท่าไหร่นะ โอเค เดี๋ยวเราลองแบบว่าเมื่อกี้เราลองใส่แบบยากที่จะต่อกรใช่ไหม ตอนนี้เราลองแบบไม่ใส่นะว่าความแรงเนี่ยมันจะต่างกันเยอะไหมนะฮะ แต่เพื่อนๆก็คงรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันต่างเยอะนะ โอเค เราลองกันดู อ่ารอบนี้เขามีสวนนะฮะ นี่ก็เป็นแบบติดคีนะฮะ อันนี้ที่มันติดคีนี่เนื่องจากว่า ของผมก็นำเขาเยอะนะ มันก็เลยแบบว่า พอจะหักล้างคีกันได้นะครับ ก็เลยโอกาสคียังเยอะอยู่ อ่านี้ก็ไม่ใช่เตียวเลี้ยวเป็นตัวออกลงนะ จริงๆผมว่าผมเอาเอาไอ้ตัวพวกนี้ออกไปดีกว่าไหมเนาะ มันจะได้โชว์เป็นเตียวเลี้ยวตัวเดียวโดดๆเลยนะ นี่นะกวนรอลงไปเลยนะ
ผู้เมตตาย่อมไม่อาจ
อันนี้ลงลงใครดี
คุณธรรมย่อมไม่หวงเงินทอง
อันนี้ลง นี่เลยนะกวนอูเซนศูนย์นะ
ภารกิจมาแล้วย่อมต้องทำให้สำเร็จ
ปรับพกวุยด้วยนะ อันนี้คือเท่ากับว่า ตัวนี้ออกลงตัวเดียวเลยนะเนี่ย damage ก็ลงมาหน่อยนะครับ เพราะว่า ตัวพวกนั้นคือมันมี buff damage มาในตัวด้วยนะ โอเค ผมก็ สิ่งที่ผมแนะนำก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเตียวเลี้ยวนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้ทำสตาร์บวกร้อยนะ เนื่องจากว่าขี้เกียจรีของนะครับ มันก็เลย damage จริงๆน่าจะแตะสิบเอ็ดนะ อันนี้เราก็ใส่ยาที่จับตะกอนเข้าไปก็จบกว่านะครับ มาเรามาลองกับ คู่ซ้อมประจำเซิร์ฟ เอ้ย ประจำช่องเรานะครับ ก็ไหวหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะถ้ากวนอูเขาฟันเราตายก็คือจบนะครับ เลิกคุย แต่ก็จะพยายามลองให้ดูนะ โอ้โห เกือบตายนะฮะ โอ้โห ทีเดียว หมดเลยนะ มันเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย เตียวเลี้ยว นี่ขนาดยังไม่มีพวกบ้าเลือดล่าจิตนะ นี่กวนอูเรามาบ้างนะครับ จริงๆก็อยากให้เห็นตอนฟันแถวหน้านะ งั้นเดี๋ยวผมลองเอาเตียวเลี้ยวไปลงเป็นตัวสำรองดีไหม เนาะ ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเตียวเลี้ยวนะ ก็ผมทำชาตาให้เป็นเวลร้อยไปด้วยนะ ของมันจะได้ดูตันหมดเลยทุกอย่างนะครับผม ก็ damage อยู่ที่ สิบสอง เอ็ม นะสำหรับเตียวเลี้ยวของผมนะ ก็น่าจะทำสุดๆได้เท่านี้เลยนะฮะ มากกว่านี้ไม่ไหวแล้วฮะ โอเค เราก็มาลองกันเลยนะ ผมก็ย้ายเตียวครับไปให้มันถึกๆแล้วนะครับ เผื่อว่าตอนที่เตียวเลี้ยวลงมาเนี่ยมันจะได้ skill เป็นแบบประสานได้นะ โอเค เรามาลองดูกันนะว่า จะสามารถฟันแถวหน้าให้เราเห็นได้หรือเปล่านะเตียวเลี้ยวนะ อื้อหือ อืมเหมือนว่ามันติดหลบหลีกนะครับเมื่อกี้ ก็ น่าจะมันคิดติดหลบหลีกโกนอูนะ หรือว่าผมลืมใส่อะไรหรือเปล่า นี่ก็คิดหกสามหกนะฮะ ก็ สุดๆแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเราลองอีกทีนึงนะ เผื่อว่ามันจะ ฟุกไม่ติดหลบหลีกนะ ก็ถามว่าถ้าเกิดทำทีมดีกว่านี้ก็ สบายนะครับ ชนะได้อยู่แล้วนะ แต่แค่เราอยากให้เห็นความแรงของเตียวเลี้ยวเพียวๆนะ ว่ามันสุดยอดขนาดไหนนะ เพราะว่า late game หลังๆเนี่ยคนเล่นเตียวเลี้ยวก็น้อยนะครับ เราอาจจะเห็นเตียวเลี้ยวที่มันแบบตึงๆยากหน่อยนะ คราวนี้ติดโล่แน่ๆเลยนะผมว่านะ นี่นะติดหลบหลีกนะ ติดโล่อีกต่างหากนะ โอ้โห ก็อย่างที่เห็นนะครับ แรงมากๆเลยนะ โอเค เรามาลองของแข็งกันบ้างดีกว่านะ ส่งท้ายนะครับ คู่สุดท้ายนะ แล้วก็เป็นทีมสำหรับเทสของช่องเราอีกหนึ่งคนนะครับโอ้โห ทีเดียวหายหมดเลยนะ แต่คราวนี้ก็คงจะฟันแถวหน้าเขาไม่ได้นะ เพราะว่ามันติดโล่ของกลรออากาศนะ ก็น่าเสียดายนะครับ จริงๆอยากลองฟันข้างหน้าเขาให้ดูนะ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ เนี่ยมันก็ได้เท่าที่ เท่าที่ได้นะฮะถ้าไม่มีกลรออากาศนะ น่าจะได้เห็นอะไรดีๆกว่านี้นะโอเค ก็ประมาณนี้นะ เตียวเลียวนะ ฟันหลังขาดแน่นอนนะครับ สำหรับเตียวเลี้ยวนะ เวอร์ชั่นที่ผมเล่นนะ ยังไงก็ขาดนะครับ ถ้าไม่มีแท้งนะ แต่ถ้าแท้งเป็นตัวอื่นก็อาจจะไม่แน่ก็อาจจะขาดเหมือนกันนะ ที่ไม่ใช่เขาทูกับซุนเกียนนะนะ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ช่วยส่งหัวใจให้ในคอมเมนต์ผมหน่อยนะ หรือกดไลค์ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะ ก็ถ้าชอบก็หรืออยากให้ผมทำรีวิวตัวอะไรเพิ่มเนี่ยก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะลากันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ